สวัสดีพี่น้องหม่องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อ เบิ่งมื้อนี้เก้าอี้ว่างโตหนึ่งพี่น้อง <laughs> อาหารเช้ามื้อนี้ สโนว์จองเก้าอี้ของป๊าป๋าเลย ป๊าป๋าไปกรุงเทพฯ เนาะ <laughs> สโนว์จองเก้าอี้ป๊าป๋า บาดนี้เบิ่งมาลีด <laughs> มาลีดกินอาหาร นกบินอิสระ มื้อนี้บ่มาพี่น้อง <laughs> เงียบกริบ <laughs> เบิ่งบาดนี่ จักแม่นเอามาให้คนหรือเอามาให้นก <laughs> อาหาร กินตุ้ยตุ้ย เบิ่งดูบาดที่นี่ มื้อนี้โต๊ะว่างพี่น้อง <laughs> นี่ เอ้ย อย่าจิกเก้าอี้เด้อ อย่าจิกเก้าอี้เด้อ ป๊าป๊าไม่อยู่ จิกเก้าอี้ฉันเลยเนี่ย เอ้ย เอ้ย อย่าจิกเจ้ไหม โอ้ย ตาย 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 เบิ่งสิเอาไหวบ่พี่น้องสองตัว เอ้ย มาลิดไม่ต้องไป มาลิดไม่ต้องไป เอ้ย ไม่ต้องไป นี่ดูสโนว์ สโนว์ สโนว์ไม่พูดเลยวันนี้ทุกคน <laughs> คิดถึงป๊าป๋า โอ้โห ดูทำปาก ดูทำปาก คิดถึงป๊าป๋า พี่น้อง ไอ้ขนน้องอันบ่ค่อยแข็งแรงแหม ขึ้นมาแล้วก็ขาด ขึ้นมาแล้วก็ขาดจั่งซี้แหมพี่น้อง เบิ่ง มันสิเป็นนั่นขาดขาดแหม ได้เนาะ เนี่ยมันจะเป็นแบบขาดแบบนี้แหมพี่น้อง นี่แหม ตรงปลายๆ มันจะขาด อัน จักสิให้เอาอีหยังให้กินเนาะ อันหิคือหยังเด้นี่ เป็นจั่งซี้หิคือหยังเด้นี่ <laughs> เอาหยังให้กินก็บ่กิน ตอนแลงนี่ทอดไข่ให้กินพุ้นเด้นี่ คันบ่ทอดไข่นี่ โอ้ย โวยวาย คันกินได้กินไข่ ไอ้ทอดแล้ว ทอดบ่ใส่น้ำมันนั่นแหมพี่น้อง นั่น ขนน้องสิร่วง มันสิเป็นอ่อนๆ มันสิเป็นแบบ เป็นจั่งใดล่ะ เนี่ย เป็นขาดๆ จั่งซี้แหม นี่ เป็นขาดปลายจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่แหม นี่แหม เป็นขาดปลายจั่งซี้แหม มึง โอ้ย มึง โอ้ย มาลิด ให้คุยได้ไหมล่ะ เบิ่งสิให้คุยให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่ โอ้ย นกจิกพี่น้อง โอ้ย โอ้ เหียบ่อยู่ เอาสองตัวบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเพิ่นนี่ เบิ่งนี่เพิ่นนี่ก็สิจิกเก้าอี้บาดนี้ ตายแล้วฮะนี่ โอ้ย ตาย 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 เบิ่งบาดนี้ เบิ่งมาลีจะจิกเจ้ไหม <laughs> ว้าย เบิ่ง เบิ่ง นกจิกสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีเนี่ย โอ้ย เบิ่งเอาสโนว์นะ เบิ่งสิคุยเรื่องสโนว์ลงไป ขนบ่ค่อย ขนขึ้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ซื้อ เขาเอิ้นอิหยัง อาหารเสริมแหม ที่ว่าเฮ็ดให้ขนแข็งแรง มันต้องฉีดสลิงเนาะ เจ้เฮ็ด เจ้ย้านน้อง ย้านเฮ็ดบ่เป็นแหม เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดแบบย้านๆ เฮ็ดแบบเอาฉีดให้แบบย้านๆ แล้วก็น้องก็บ่ค่อยมักเนาะ สุดท้ายก็เลยบ่เฮ็ดเนาะ อาหารก็ได้ สุดท้ายก็เลยบ่กล้าเฮ็ด ย้านตายก่อนขนสิงาม <laughs> ถ้าขนนั่นขึ้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าหน้าอกนี่ เหมือนกับว่ามันร่วง มันขาดเนาะ น้องสิแบบ มันขนบ่ค่อยแข็งแรงแหมพี่น้อง ขึ้นมาเต็มแล้วก็ออกอีก เอา มาลิดเว้าบ่ได้เลยบาดที่นี่ อุ้ย โมโหพี่น้อง โมโห แบบเว้าแต่เรื่องสโนว์หลาย โมโห เบิ่งจิกเจ้บาดที่นี่ เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปเจ้ก็กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดมีคำแนะนำดีๆ เรื่องขนของน้องที่ว่ามันบ่แข็งแรงนี่ก็แนะนำมา คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย อย่าจิก อย่าจิกลูก อุ้ย เอาบ่แม่นมาแล้วตินกอิสระที่เกกาเกกาแถวนั้นน่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ใกล้สิปีใหม่แล้ว บ๊ายบาย